เอ้ย สำหรับวันนี้นะครับผมจะ กวนเพลงวะ
ค่อยไปตัดออก
เออ อาจจะมาถามความรู้สึกโอ้ตื่นเต้น ลูกค้าที่
เจอเรื่องอะไรครับเจอเรื่องอะไรครับ
ยังไม่ตั้งชื่อเรื่อง
อ๋อ <laughs> ดีครับ
จะมาถามลูกค้าว่าความรู้สึกที่มาตัดผมร้านของ Bombarber นี่
Bombarber
เออ สบายสบาย
ครับ สบายสบายต้องเหมือนนี้ครับ
เฮ้ย <laughs> แล้วแต่
สบายอย่างนี้ไหมหรือธรรมดาที่ไหนธรรมดาเออ
นะธรรมดา ลูกค้ามาตัดนี่ ตัดนานยังครับ มาตัดนานหรือยังที่นี่
ตัดประมาณ30 นาทีครับบอมเขาตัด่นะตัดยังไงครับ
ไม่ใช คือเริ่มมาตัดนานยัง
อ๋อเริ่มมาตัดนานหรือยังใช่ไหมครับ
เพราะว่าร้านผมนี่เปิดประมาณ3 ปี
3 ปีผมมาตัดได้ประมาณ
อืม
ปีกว่าๆปีครึ่งปีครึ่งประมาณปีครึ่ง
อ๋อ ประมาณปีครึ่ง
เพราะว่าตามหาร้านนี้อยู่ครับมัน
เออ เป็นยังไงความรู้สึกแบบเฮ้ยอยากมาคือแบบเจอร้านนี้ตอนไหนแบบนี้
คือ มันมีคนเขาเล่าว่าเนาะ
เขาเล่าว่าโอ้โหเฮ้ย
เขาเล่าว่ามีร้านร้านหนึ่ง
ร้านหนึ่ง
นะ ลองไปตัดดู แถวๆนี้แหละ พูดแค่นี้เองก็เลยลองมาหาดูนะ
อืม อ๋อ คือมีเป็นคน
เป็น
หรือว่าร่างทรง
เป็น ร่างทรง
<laughs>
นั่งเทียน <laughs> นั่งเทียน
ขนาดนั้นเชียว
ครับนั่งเทียน
เออ เป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้
ตอนนี้เขาเสียแล้วครับ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุ
เพราะว่าเขาตัดผมนี้
โอ้ย
นี่แหละครับ
โอ้
เขาโดนมีดโกนปาดคอครับ <laughs> คือร้านนี้ดีครับเพราะว่าผมตามหามานานแล้ว
อ๋อ
ร้านที่แบบ สไตล์ประมาณนี้ครับผมคิดว่า
อืม
ดีตามหาร้านนี้ตามหามานานละ
ทุกคน ลุงพลควรมาตัดไหมที่นี่
ลุงพลคนมาตัดที่นี่นะครับมากินข้าวที่นี่ด้วย
<laughs> บุจุ้ย
มาไลฟ์กินข้าวก่อนคือลูกค้าร้านนี้เขาเยอะนะครับ
เออ
ร้านนี้เขาเยอะคุณมาคุณ ต้องขอเบอร์เขาไว้เพราะว่า คิวเยอะนะครับ
ไว้ง่ายลุงพลห้ามพลาด
ห้ามพลาดลุงพลห้ามพลาด
ต้องมากินข้าวที่นี่ด้วย
ต้องมากินข้าวโชว์ก่อนแล้วก็ค่อยตัดผมโชว์ครับ
เออ ใช่ใช่
ถ้าลุงพลมามีโปร
มีโปรยังไงอะ
ตัดฟรีลุงพลตัดฟรี
ลุงพลนี่ต้องคิดราคาพิเศษเลยนะครับ เพราะว่า
อ๋อครับ
ตอนนี้เป็นเศรษฐีไปแล้ว
อ๋องั้น
เออ
ก็คิดเขาคูณสองแล้วกันนะครับแต่ที่นี่ก็ไม่แพงนะครับ
อ่า อืม
อ่ารู้สึกว่า
ราคาคือราคาแบบจับต้องได้ว่าง่าย
ราคาเป็นกันเอง จับต้องได้จับต้องได้
อืม
อากาศมีแอร์ด้วยไงความหมายอ่ะ
มีแอร์ เออ
ก็คือเย็น
แต่ถ้ามาช่วงหน้าหนาวก็อาจจะเตรียมผ้าห่มมาด้วยก็ดี
ๆมา ครับก็ไม่ต้องใช้ผ้าปิดของเขาสีขาวแล้วเอาผ้าห่มคุณมาเองเลยนะครับ
เจ๊ไม่ใช่
เปิดประตู หน้าต่างไว้
เออ
คือที่นี่
ก็มี อ่า ตู้ชงตู้แช่ก็มีอาหารการกินครบชุด
มีครับ มีตู้แช่ครับแต่ว่าไม่เคยเสียบปลั๊กเลย
เฮ้ยเสียบ
น่าเสียบครับเสียบ
ปกติจะตัดทรงอะไรครับผม
ของผมเรียกทรง
เป็น
เขาเรียกว่าทรงอะไรนะ
เดอะโบ๊ท
The Boat The Boat ผมก็ไม่จำชื่อทรงไม่ได้นะครับ
จำชื่อไม่ได้เออ
มันก็ต้องมันคือเป็นทรงที่เราคิดร่วมกันนะครับเราสามารถมาแกะทรงหรือว่า
อืม
คิดร่วมกันได้ว่าชอบแนวนี้อาจจะให้มันแบบตรงนี้ขอสั้นหน่อยตรงนี้ขอเป็นลายหน่อยอะไรเงี้ยเราคิดเองได้นะ
อ่า คือไว้ง่ายคือช่างแบบตามใจ
ช่างตามใจถูกต้องถูกต้อง
ลูกค้า ไปร้านอื่นเป็นไงเป็นแบบนี้ไหม
ก็บอกแค่ว่าลองทรง
ลองทรงปุ๊บ
ลองทรงสูงลองทรงอะไรประมาณเนี้ย
ช่างก็จะไถ
ก็ตัด ไถเลย
ไถขาว
น่าจะไถขาวแบบติดตังหัวครับ
<laughs> เออ คือว่ามาที่นี่แบบประทับใจเนาะ
แต่ถ้า ประทับใจใช่ครับประทับใจประทับใจดีครับดี
อืม หนุ่มกรรชัยควรมาไหม
หนุ่มกรรชัยควรมาครับ
<laughs> ฝากถึงหนุ่มกรรชัยนะครับรายการอะไรโหนกระสือ
โหนกระสวยครับ
โหนกระแส
โหนกระแสครับ
เออ
อะไรที่เป็น เป็น คลิปดังๆตอนนี้ ไม้พิรัตก็ควรมาไม้ใช่ไหม
ไมค์พิรัตอ๋อที่มีข่าวกับ
ก๊อปไม้
แฟน
ใช่ก็สมควรที่มาตัดนะ
เออ ตัดแบบเสริมดวงเสริมบารมีอะไรแบบนี้
เสริมดวงเสริมบารมีประมาณนี้ครับ
มาที่นี่แต่ก่อนมาตัดเป็นไงเสื่อผืนหมอนใบ
เสื่อพื้นหมอนใบ
แล้วตัดเสร็จปุ๊บทุกวันนี้
เหลือแต่เสื่อครับหมอนดูหายครับโดนขโมยโดนขโมย
เอา หมอนเอาไปทำไม โอ้ย หนักกว่าเดิมอีก
เอาไว้หน้าร้านโดนขโมยครับ
เออ
เอา มาที่นี่
เป็นไง
แฟนผู้หญิงมารอได้เพราะว่า ต้องให้เขาดูตรง มีน้ำ
อ๋อ นี่ครับ
เออ ดูหน้าร้านใช่
มีบูธกาแฟ
มีกาแฟมีน้ำหวาน
มี น้ำหวานขนมนมเนย
นมเนยรอได้ มากับแฟนมากับลูกหลานนะครับนั่งรอได้
ลูกค้ามา โอเคงั้นจบการรายงานข่าวครับลูกค้ามาตัดผม
ลูกค้าเข้าเยี่ยมครับ